เมื่อเครื่องนะครับ ก็ งานทะเลเดี๋ยวลุยกันเลย จับหมึกวายจับกั้ง เดี๋ยวคืนนี้เข้าโรงแรมเก๋ๆเท่ๆ
อันนี้เป็นตะข่าย เวลากั้งมันสับปุ๊บเนี่ยมันจะติดตะข่ายเนี่ย
ทำไมต้องขยำทรายอะคะ
มันมันจะทำให้นิ่มครับ แล้วก็มันจะเป็นไม่เป็นขุย เวลามันสับปุ๊บเนี่ยมันจะไม่ลื่น เราได้ปลามาเราก็ใส่ปลาเนี้ยปุ๊บแล้วก็เราก็เสียบไป แล้วอันนี้เป็น cover เวลากั้งก็ตีก็จะตีติดตะข่ายเนี่ยแล้วก็มันถอดไม่ได้ แล้วก็จับได้เลย
เราจะดูรูเนี่ยเราต้องสังเกตยังไงครับ
เออถ้าเป็นกั้งจะเป็นรูแค่โดนัทถ้าเป็นไอ้หมึกเนี่ยมันจะเป็นหมึกสายนะ มันจะเป็นรูคล้ายๆภูเขาไฟ มันจะเอาปะการังอะไรมามา
วางเรียงเลย
มาวางวางขอบรูสวย
เราจะแข่งกัน
ไอ้ไอ้ไอ้นี่คือรูกั้งใหญ่มากรูนี้
ให้เวลาคนละหนึ่งนาที
ได้เวลาพี่พี่พี่เอ็มห้านาที
ถ้าตัวนี้ใครได้เบียร์ลังหนึ่งครับ
เอาเลยครับ ใส่ลงไปในรูครับ
ตอนนี้คือเขามีตัวอยู่ข้างในถูกไหม
ใช่
เราก็เอาเกล็ดเอาหินเหมือนกับว่ามีปลาว่ายมา
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่า
มาก
ไปหารูใหม่ก่อน
เอาละครับลุ้นกันครับ
จะได้เบียร์หนึ่งลังไปทำเป็นของคุณค่ะคุณไหมครับ
เบียร์หนึ่งลังนะครับ
สับเลยเบียร์ลัง
สับเลยสับเลยเบียร์หนึ่งถาดครับ
โมเดียว
เราจะรู้ได้ไงว่ามันมีตัวหรือมันไม่มีตัว
มีตัวอยู่แล้วมีตัวมีตัวอยู่แน่นอน
มีทั้งตัวผู้ตัวเมียอยู่ในรูเดียวกันครับ
มีทั้งตัวผู้มีสองตัว
เอาเหรอแล้วแล้วแล้วได้คู่หรือไม่ได้
ตัวผู้ตัวเมีย ส่วนมากเราจะเอาแต่ตัวผู้ ตัวเมียมันจะได้ล่อตัวอื่นตัวผู้ตัวอื่นมาเข้ามาอยู่ในรู
พวกนี้คือรูแต่ละรูเนี่ยพอเราจับตัวหนึ่งไปปุ๊บมันเหมือนกับคอนโดอ่ะ พอน้ำมามันก็จะมีตัวใหม่เข้ามาอยู่แทนเลย
เฮ้ยต้องหล่อ
แล้วก็ทิ้งตัวเมียไว้ล่อ
เห็นไหม คุณเอ็มมาช่วยผมก่อนดิสองกามเลยด้วยซับแล้วซับแล้ว
จับแล้วครับจับแล้ว
ซับแล้วสองกามด้วยยอมแล้ว
เป่าเป่ากล้องก่อน
มันยอมแล้วยอมเหนื่อยไอเหนื่อยแล้วยอมแล้ว
เขาไม่สลักกล้ามใช่ไหม
อ่าถ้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 ากล้ามเดียวพี่เสี่ยงแต่ถ้าสองกล้ามอย่างนี้ก็คืออย่าอย่าเพิ่งพูดก่อนดีกว่า
แล้วเราไม่เราไม่จับจากโคนมาเลย
ไม่ได้ครับพี่
ต้องค่อยๆต้องใจเย็นๆ
ใช่ใช่ใช่เพราะเขาสลัดกล้ามเดียวเนี่ยถ้าว่าพลาดกล้ามเดียวก็คือพลาดเลย
โอ้ my god ใหญ่จริง
เรียบร้อยจับคอแล้ว
เอา เบียร์ถาดแรก โจจังเกอร์ เดี๋ยวนะพี่เป็นทุกคนยิ้มหมดเลยเพราะว่าตอนแดดๆด้วยกัน ขอบคุณนะครับคุณผู้ชมทางบ้านสำหรับ หนึ่ง เอ็ม ครับ เดี๋ยวพี่แจกเงินรางวัลให้ทุกคนคนละร้อยล้าน ยู เอส ดอลลาร์ ขอให้คุณแค่คอมเมนต์ อะไรก็ได้คุณติงคุณติงเข้ามา ขอบคุณครับ เฮ้ยใจรู้ ตักให้กับสุภาพสตรีตักให้แต่เส้นนะครับเส้นกับเรก
แล้วก็ใบมะกรูดด้วยใบมะกรูด
รักน้องรักน้อง
รักน้อง
อ่ะพี่พี่ครับลองดูครับลองดูครับมันเป็นรสชาติที่น่าจะแปลกเพราะว่าเราใช้น้ำที่ลวกวัตถุดิบทั้งหมดไปมันจะมีความแบบเค็มหน่อยแล้วก็นัว อืม
เอาละใครจะแกะกั้งกินละทีนี้
แล้วพี่โจสาธิตแล้วว่ากินยังไง
คุณเอ็ม โจ
กำลังจะตักเข้าปากน้องไหมอยู่ไหนว่าน้องอยู่ไหน
กัดปุ๊บเนี่ยน้ำ ที่ตูดนะความหวานของกั้งทั้งหมดเลยมันจะลงมาที่ปากเรา
ดูอีกแล้วเหรอคะ
ใช่ หวานเจี๊ยบ
หนึ่งสองสาม
ไม่ร้อนหรอกอร่อยกั้ง
ร้อนค่ะ
ยกไอ้ยกนี่ยกมือนี่ยกเอออันนี้อันนี้น้ำมันออกเร็วเออนั่นแหละปี
นั่นน้ำรุดแล้วนะ
อืม
เออเออเดี๋ยวบอกเร็วไม่เชื่อ ไม่เชื่อบัง
อยู่นี่ก็เป็นบังขึ้นมาเลย
มีกันหรือยังรองเท้ากันน้ำสุดฮิตจากคนหัวครัว พร้อมพาลุยสไตล์เรียบหรูใส่ได้กับทุกลุคกันน้ำได้ให้คุณพร้อมลุยทุกสถานการณ์รูระบายรอบด้าน หมดปัญหาเรื่องกลิ่นอับ น้ำหนักเบา ยืดหยุ่น สวมใส่สบายทำความสะอาดง่าย คุณสมบัติจัดเต็มแบบนี้ต้องมีสักคู่แล้ว KHKShoes ตอบโจทย์ทุกสถานการณ์ คู่เดียวจบ